ถ้าจะทำหนังสือวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ต้องแยกเป็นเล่มๆของแต่ละสายของผู้สร้างครับอ่ะนะตรงนี้นะถึงตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง มันยากครับ นะมันยากตรงที่ว่า นะวัตถุมงคลเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าทำเป็นเล่มเนี่ยนะทำเป็นเล่มรุ่นเนี่ยเท่ากับว่าคุณทำโบชัวสมัยเมื่อก่อนนะ ถ้าทำอย่างเนี้ยผมว่าเขาทำมาก่อนนะทำมาก่อนที่เขาจะเปิดจองแต่หลังจองแล้วเนี่ยให้เขามาทำหนังสือผมว่าไม่มีใครทำหรอก ไม่มีใครทำนะเขาจะทำเพื่ออะไรอะฮะ นะผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อ วัตถุมงคลเขาก็ขายไปหมดแล้วหรือบางคนวัตถุมงคลขายไปได้แค่นิดหน่อยเองเหลืออีกเยอะแยะไปทำหนังสือนะเขาก็ไม่รู้จะไปทำทำไมอะนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำทำไมอะนะครับนะไอ้ตรงนี้มันไม่ตอบโจทย์นะ มันไม่ตอบโจทย์ที่จะบอกว่า นะให้เขาทำเนี่ย ถ้าเขาทำเนี่ยเขามีประโยชน์ นะผมว่าเขาทำแต่ถ้าทำแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์ผมว่าไม่มีใครทำหรอกตรงนี้แล้วอีกอย่างนะรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับรุ่นหนึ่งเนี่ยทำได้แค่โบชัวถ้าจะทำนะครับเพราะว่าจะทำหนังสือเป็นเล่มเนี่ย ทำเพื่อนะเพื่อแจกเหรอฮะหรือเพื่อขายหรือเพื่ออะไร นะเราต้องดูอะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนคิดอยากจะทำเนี่ยผมว่าถ้าทำแล้วขายได้ก็คือถ้าทำจะขายนะ คุณต้องรวมให้ได้ในวัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงพ่อพัฒน์ นะรุ่นไหนที่คนเขาตอบรับกระแสดีเนี่ยเอาตรงนั้นมารวมนะครับแล้วก็พยายามประสานนักสร้างแล้วก็เอามารวมไอ้อย่างนั้นนะพอได้ฮะ แต่ก็คงไม่ครบทุกรุ่นน่ะแต่อย่างนั้นพอได้แต่ไอ้แบบว่าจะมาให้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นทำหนังสือเนี่ย ผมว่ายากนะแค่คิดก็ไม่มีคนทำแล้วครับไม่มีใครทำหรอกฮะ นั้นแล้วของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยผมเชื่อว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมีหนังสือแน่ มีหนังสือแน่แต่ว่ามีไม่กี่รุ่น มีไม่กี่รุ่นหมายถึงว่าไม่มีแบบเยอะแบบครอบไม่มีอะฮะ นะไม่มีแต่ว่ามีอยู่นะในบางรุ่นที่ดัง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 นะอาจจะมีอยู่แล้วก็มารวมนะรวมเล่มแล้วผมเชื่อว่ามีการคิดกันแล้วด้วย นะเรื่องหนังสือเนี่ยมีการคิดแล้วเผลอๆเดี๋ยวก็จะมีหนังสือออกมานะแน่นอน นะแล้วเล่มหนาด้วย ผมเชื่อว่าเล่มหนาด้วย นะเผลอๆจะสองเล่มอ่ะสองเล่มหนาๆอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างน้อยเนี่ยนะอย่างน้อยหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยต้องมีสองเล่ม สองเล่มแบบงานประกวดพระนะ 2 เล่มแบบงานประกวดพระนะอาร์ตอย่างสวยงามเลยผมว่ามีแน่นอน นะแล้วลองติดตามนะคุณเชื่อผมสิมีแน่นอนแต่ว่า ไอ้ที่ว่าจะมีทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นน่ะนะที่ผ่านมาน่ะผมว่า มีหลุดออกไปเยอะ มีหลุดออกไปเยอะไม่ติดในหนังสือหรอก นะครับไม่ติดในหนังสืออะแต่ว่าของหลวงพ่อพัดเนี่ยต้องมีนะต้องมีกฤษดาหลวงปู่อดท่านมีเหรียญไหมครับ มีสิครับ นะหลวงปู่อดมีหนังสือด้วยในตรงนี้ผมไม่มี มีเหรียญครับมีเหรียญหลายรุ่นน่ะหลวงปู่อดอ่ะ หลวงปู่อดน่าเก็บนะ น่าเก็บเพราะว่า ทำไมถึงน่าเก็บผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า เกจิเนี่ยถ้ามีนะมีการทำหนังสือนะครับนะเป็นหนังสือที่รวมวัตถุมงคลเนี่ย มันจะทำให้นะวัตถุมงคลเนี่ยได้รับการยอมรับ จากต่างประเทศด้วยเวลาที่เขาเอาหนังสือมาดูเนี่ย นะมาเปิดหนังสือดูเขาก็จะนะจะบันทึกท่านเห็นไหมที่หลวงพ่อกวยนะทุกวันนี้เขาเล่นกันสบายแล้วมีราคาค่างวดเนี่ยหลวงพ่อกวยมีหนังสือเยอะมากนะ หนังสือหลวงพ่อกวยเนี่ยวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยหนังสือเยอะจริงๆฮะ เนี่ยมันอยู่ที่คนที่เขาดำเนินการทำตั้งแต่แรกเนี่ยนะอย่างพระใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมีหนังสือรับรองอ่ะไม่ค่อยมีหนังสือมาดู นะครับ นะอย่าง ถ้าคนทำเนี่ยเขามีความต่อเนื่องในการทำเนี่ยเขาก็รวมหนังสือได้นะแต่ว่า ถ้ามีการขออนุญาตจัดสร้างหลายคนเนี่ยการจะมาทำเป็นหนังสือเนี่ยลำบาก ผมเคยเจอเพราะว่าผมเคยทำหนังสือนะ เคยทำหนังสือเนี่ยมันลำบากมาก กับวัตถุมงคลที่ มีนักสร้างหลายคนแล้วมาอยู่ในเล่มเดียวกันเนี่ยลำบากมากฮะ มันจะเรื่องมากอะนะคนนู้นจะเอารูปนี้คนนี้จะเอารูปนั้นคนนั้นจะเอารูปนี้นะครับเปลี่ยนรูปกันไปเปลี่ยนรูปกันมานะปกก็ต้องดูนะจะเอารูปของรุ่นไหนขึ้นของใครขึ้นนะมันยุ่งไปหมดนะฮะ มันยุ่งไปหมดไม่ได้ทำง่ายนะ หนังสือที่มีนักสร้างหลายๆคนเนี่ยนะบางคนก็บอกเอ้าทำไมเขาไม่สร้างรวมรุ่นเลยล่ะนะอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ยนะมีกี่รุ่นเอามารวมอยู่ในเล่มหนังสือเล่มหนึ่งก็ไม่พอหลวงพ่อพัดเนี่ยผมบอกนะถ้าจะทำเอาทุกรุ่นมารวมกันนะผมว่าต้องทำหลายเล่มอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับท่านรู้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยหนังสือ พ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ นะผมเคยรวบรวมตอนนั้นเนี่ยผมจะทำนะฮะนะเผอิญว่าผมเป็นพนักงานของหนังสือพิมพ์รายวัน แล้วตอนนั้นเนี่ยจตุคามดังมากนะจตุคามดังมากผมรวมรูปจตุคามไว้หมดเลยนะรวมเรื่องรวมรูปไว้หมดเลยแล้วผมจะมาทำรวมเล่มคิดว่าผมจะทำเองเนี่ยนะจะมาทำรวมเล่มปรากฏว่าผมคิดจะทำนะสำนักพิมพ์เขาบอกฮะต้นสังกัดผมเขาบอกว่าเขาสั่งมาเลยบอกว่า นะให้ผมทำรวมเล่มหน่อยเขาจะพิมพ์รวมวัตถุมงคลมาเดี๋ยวเขาจะพิมพ์จตุคามผมก็เลยต้องให้เขาหมดเลย เอาต้นฉบับให้เขาหมดเลย นะทั้งรูปทั้งอะไรแล้วทำเล่มให้ด้วยทำให้ด้วยนะทำเนื้อหาทำเล่มให้ด้วยแล้วเขาก็ไปพิมพ์ นะพิมพ์ซ้ำตั้งหลายครั้งนะ พิมพ์ซ้ำตั้งหลายครั้งนะครับแล้วก็นะส่วนผมก็ได้ค่าเขียนค่าอะไรมานะพิเศษตอนยอดขายเขาขายได้ก็ได้พิเศษที่ผมรวมเนี่ยนะครับนะมีจตุคาม นะครับจตุคามที่ทำตอนนั้นนะที่ขายนะขายได้เยอะ จนนะ ทาง Workpoint อ่ะติดต่อให้ไปแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้จตุคามอ่ะ ผมเนี่ย อีตอนที่เขาติดต่อผมไปแข่งขันแฟนพันธุ์แท้จตุคามเนี่ย เขายังไม่ติดต่อใครเลยนะครับเขาไม่ติดต่อใครเลยเขาโทรเข้ามาหาผมเขาบอกให้ผมเนี่ยไปแข่งขันแฟนพันธุ์แท้จตุคามหน่อย แล้วเลือกนะเลือกคนจะแข่งขันให้สัก 4-5 คน นะผมบอกว่า ผมจะไปเลือกใครอะแต่ว่าเราก็มีอยู่อะว่าใครที่เชี่ยวชาญบ้างอะไรบ้าง นะผมก็นะพยายามติดต่อให้เขาก็มีอยู่ 3-4 คนที่ได้แต่ว่าเขาติดต่อไว้แล้วประมาณ2คนนะที่เขาติดต่อไว้อะนะแล้วก็ไปแข่งขันแฟนพันธุ์แท้จตุคาม นะอย่างนั้นนะคือการรวมเล่มหนังสือเนี่ยนะผมว่าตรงเนี้ยสำคัญ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเกจิเขามีการจัดสร้างขออนุญาตจัดสร้างหลายรุ่นเมื่อหลายรุ่นเนี่ยการจะรวมเอาวัตถุมงคลแต่ละรุ่นมาใส่ไว้ในหนังสือเนี่ยผมว่ายาก แล้วเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบลุ้นน่ะเป็นแบบลุ้นเนี่ยถ้าจะลงกันทีผมบอกเลยนะเหนื่อย นะเดี๋ยวผมจะบอกให้ทำไมถึงเหนื่อย นะเหนื่อยครับถ้าเป็นแบบลุ้นนะ เหนื่อยเพราะว่าเอาแบบนี้นี่ท่านจะเห็นนะครับ แบบลุ้นเนี่ย นะแบบลุ้นเนี่ยต้องถ่ายรูปเนี่ยกี่รูปท่านรู้ไหม นะต้องถ่ายรูปหน้าหลังเนี่ย นะลองมาไล่กันหน่อยนะฮะเนื้อลุ้นอันนี้เป็นเนื้อลุ้นของเหรียญอาร์มรุ่นสำเภาเศรษฐีนะครับเอาแบบคร่าวๆนะ คร่าวๆเนี่ยจะต้องทำรูปกี่หน้าแล้วจะต้องวางไว้เยอะขนาดไหน นะเนื้อทองคำลงยาขอบแดง ฝังเพชรแท้ อันนี้รูปหนึ่งแล้วนะฮะเนื้อเงินหน้ากาก ทองคำลงยา อันนี้ถ้าหน้าหลังนะครับอันเนี้ย นะถ้าเป็นหนังสือเนี่ยหน้าหลังหน้าหลังก็ได้แล้ว ได้สององค์นะหน้าหลังหน้าหนึ่งนะหน้าหนึ่งแล้วมาที่เงินลงยานะเงินลงยาแล้วก็นวะหน้ากากชุบทองลงยา อีกหน้าหนึ่ง สี่รายการสองหน้าแล้วนะ สี่รายการเนี่ยหนังสือเนี่ยสองหน้าแล้ว แล้วนี่รายการเขาเต็มไปหมดเลย รายการเต็มไปหมดเลยถามว่าอย่างนี้มันกี่หน้าล่ะ รุ่นหนึ่งกี่หน้า แล้วนะเห็นที่เราเห็นเนี่ยเราไม่นับรุ่นนะเอาแค่ธรรมดา ประมาณธรรมดาแบบคร่าวๆนะประมาณ100รุ่น หนังสือกี่เล่มอะฮะ <laughs> หนังสือกี่เล่มเนี่ย100รุ่นเนี่ย นะ หมอคือเป็นอย่างนี้ถ้าท่านแนะนำมาอย่างนี้นะ ท่านแนะนำมาอย่างเนี้ยเขาทำไม่ได้หรอก เขาทำไม่ได้ฮะ นะที่ท่านแนะนำมาเดี๋ยวผมไล่ทักทายก่อนเดี๋ยวผมจะไปตอบท่าน นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณ นะเดี๋ยวผมจะตอบท่านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคุณธงชัยคุณเกียรติศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์ นะคุณกฤษดานะคุณประยุทธ์ นะสมเด็จ214เล่นหาไหมครับ นะคุณสวัสดีครับอาจารย์คุณนัทนะฮะคุณคมสันหลวงพ่อพัดวัดด้วยเริ่มปลุกเสกวัตถุมงคลเริ่มมาลมมา บางรุ่นแล้วครับ เหรียญพัดยศวัดจัดสร้างเปิดให้จองไม่นานจะปลุกเสกแล้วแต่บางรุ่นเก็บเงินเป็นปียังไม่เห็นเหรียญเลยครับคุณวินัยหลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นพิมพ์ขี้ตาสามชายราคาเท่าไหร่ครับนะ เรื่องราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายจะตกลงกันนะฮะคุณทัชชัยนะสวัสดีครับคุณอาร์ตสวัสดีครับ นะ คุณพรอยากได้ไอ้แดงองค์บูชาเล็กๆครับอาจารย์นะเขาไม่มีของอ่ะ นะไม่มีของท่านต้องไปหาดูตามที่ศูนย์พระต่างๆนะครับคุณพอลลี่รวมเกจิดังปลุกเสกอยู่ที่คออาจารย์ค่ะนะปอปัชญานะคุณเอกพลสวัสดีครับอาจารย์คุณนัทอาจารย์มีไปลงพื้นที่ไลฟ์สดที่สระบุรีบ้างไหมครับ นะเดี๋ยวคงมีอะฮะ นะคุณโสพลสวัสดีครับท่านอาจารย์นะคุณมีมิแก้วคงสวัสดีครับคุณสุเทพอาจารย์ครับ มาหาหลวงพ่อจรบอกด้วยเอาทุเรียนไปฝาก นะสวัสดีครับอาจารย์มาหาหลวงพ่อจรบอกด้วยเอาทุเรียนไปฝากฮะคุณสุเทพโอ้ขอบคุณฮะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเนอะคุณมีมิแก้วคงสวัสดีคุณคม คุณนิรุต นะวัดหัวกุญแจน่าเก็บไหมครับบ้านบึงฮะตอนนี้สายชลบุรีมาหมดเลยนะตอนนี้ขึ้นนะสายชลบุรีเนี่ยนะขยับไปนี่มาขยับไปมานะสายคนตอนนี้สายชลบุรีระยองนะคึกคักฮะเกจิอาจารย์นะเริ่มคึกคักแล้วนะครับ ท้าวเวสเบญจภาคีสร้างไปแล้วกี่วัดครับล่าสุดหลวงพ่อวัดบ้านแหลมฮะ คุณสมานสวัสดีครับอาจารย์ขอให้เฮงๆรวยๆครับคุณกฤษดาหลวงพ่อเงิน วัดบ้านอ้อท่านมีเหรียญรูปเหมือนท่านไหมครับ ทำไมหาไม่เจอเลยไม่มีฮะ นะยังไม่มีฮะยังไม่มีถ้าพอจำได้นะ ถ้าพอจำได้เนี่ยยังไม่มีที่เป็นรูปเหมือนของท่านหรือมีแล้วก็ไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่ายังไม่มี นะหลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อ ผมเคยไปกราบท่าน เคยไปกราบท่านนะ แล้วก็เคยไปทำประชาสัมพันธ์ให้ท่านในช่วงแรกๆหลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อเนี่ย ท่านเป็นพระดีนะเป็นพระมากเมตตาอยู่เหมือนกันนะหลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อแต่ว่า รูปเหมือนนะเหรียญนะผมยังไม่เห็นน่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับนะที่มีการจัดสร้างออกมานะฮะ คุณธนะนะธนานัท สวัสดีครับคุณเสกสรรสายอีสานมีเหรียญหลวงอะไรแพงสุดครับอาจารย์นะฮะ คุณออลลี่นิวสวัสดีครับอาจารย์เวลากับหัวใจสวัสดีครับอาจารย์นะ เจ้าคุณหมูวัดทรงธรรมท่านมีเขี้ยวแก้วเหมือนหลวงปู่กาหลงใช่ไหมครับ นะคือเรื่องพระเรื่องราคาเนี่ยนะฮะผมบอกให้นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่กับผู้ซื้อหรือผู้ขายฮะ นะเมื่อก่อนเขาก็ตั้งกันนะฮะราคาเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะฮะแต่มันก็มีการซื้อขายกันจริงในขณะนั้นนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็พูดยาก นะเพราะเหรียญใหม่ๆก็เผลอก็แพงกว่าพระเก่าอีกนะพระเก่าบางรุ่นเนี่ยนะยังสู้เหรียญใหม่ๆไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ราคาเนี่ยผมว่า เราไปยึดติดอะไรมากไม่ได้นะครับ เจ้าคุณหมูวัดทรงธรรมฮะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว วัดทรงธรรมนะวัดทรงธรรมอยู่ พระประแดงสมุทรปราการเจ้าคุณหมูมีเขี้ยวอยู่บนเพดานก็เหมือนกับนะเหมือนกับหลวงปู่กาหลงนั่นแหละนะคล้ายๆกับหลวงปู่กาหลงนะครับคือคนที่มีเขี้ยวขึ้นกลางเพดานเนี่ยเขาบอกเป็นผู้มีบุญ นะครับแล้วข้อสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นะเขามีความเชื่อกันแบบนั้นนะ เจ้าคุณหมูเนี่ยท่านก็มีความเมตตานะมีความเมตตาท่านก็แจกของแจกอะไรอยู่นะอยู่ประจำฮะ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้จำหน่ายฮะส่วนใหญ่จะแจกออกมา ส่วนแจกออกมาแล้วใครจะเอาไปขายเอาไปจำหน่ายเนี่ยท่านไม่ว่าอะไรนะฮะท่านบอกว่า ได้บุญนะได้บุญถ้าเขาขายได้นะถ้าเขาขายได้ก็ได้บุญเพราะว่าเขาก็ต้องเอาไปเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัว ถือว่าได้บุญ คือหลุดจากเขาไปนะคือเรื่องของเรื่องไหนถ้าหลุดจากท่านไปแล้วเนี่ย นะเพราะว่าเจ้าคุณหมูเนี่ยจะมี นะจะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยทำมาถวาย นะทั้งเป็นเหรียญทั้งเป็นไม้แกะพยัญอะไรพวกเนี้ยนะสติกเกอร์มาถวายท่านแล้วก็ท่านเสกเสร็จเนี่ยท่านก็แจกฮะ นะท่านแจกบางทีก็วาระสำคัญสำคัญท่านแจกมีแจก ติดมีเงินด้วยนะบางทีอะนะบางทีมีเงินให้เป็นขวัญถุงด้วยนะมีส้มหล่นให้ด้วยเจ้าคุณหมูเนี่ยนะแล้วแต่วาระโอกาส นะอย่างตรุษจีนอย่างเงี้ยมีเงินด้วยมีส้มด้วยนะท่านแจกฮะท่านมีความรู้สึกว่าท่านเป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหาท่านก็แจกแล้วพอแจกออกไปแล้วมีคนไปบอกท่านบอกเนี่ยพอแจกออกไปแล้วเขาก็เอาไปขายท่านบอกมันเป็นเรื่องของเขาแล้วอ่ะ คือแจกไปแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วอ่ะนั้นเนี่ยเขาจะเก็บบูชาหรือเขาจะให้คนอื่นหรือเขาจะขายมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเราจะไปยุ่งหรือไปห้ามอะไรเขาไม่ได้นะครับนะเมื่อเขารับไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้าเขาขายได้แล้วเอาเงินไปจุนเจือตัวเองนะเลี้ยงครอบครัวก็ถือว่าได้บุญนะถือว่าได้บุญตรงนั้นนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้นะครับนั้นเนี่ยท่านจะเห็นนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเกิดใครเขาเอาวัตถุมงคลของเจ้าคุณหมูไปขายท่านก็นะเนี่ยท่านแจกออกมาแล้วครับนะคงไม่มีปัญหาเรื่องตรงนั้นนะ เพราะวัตถุมงคล เป็นเรื่องปกติครับเมื่อมีคนต้องการมันก็มีราคาฮะนะวัตถุมงคลเมื่อมีคนต้องการก็มีราคาเป็นเรื่องปกตินะถ้าเกิดเขาต้องการเนี่ยเขามาขอใครอ่ะ นะคนเจ้าของเขาก็หวงของเขาอ่ะนะมาขอถ้าบอกว่าเป็นเงินนะเท่านู้นเท่านี้เขาขายมันก็จบกันนะฮะนั้นเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่การซื้อขายนะครับวัตถุมงคลเขาก็ซื้อขายกันนะเดี๋ยวนี้คุณณัฐพงศ์สวัสดีครับอาจารย์ทานข้าวด้วยกันครับ โอ้เลยเวลาแล้วฮะ นะทานข้าวด้วยกันนะดูอาจารย์ไปได้อรรถรสดีฮะ <laughs> ระวังฮะนะระวังจะกินไม่อร่อย <laughs> นะคุณธนาธานหลวงปู่นะหลวงปู่ศิลากาฬสินธุ์เป็นยังไงบ้างครับนะก็นะ ท่านก็โอเคนะครับนะเป็นพระที่เมตตานะครับคุณสมาน ทองแดงลมดำรายการ630จะอยู่ในรายการลุ้นโชคใครเปิดนะเอา ใครเปิดเลข10นะ111ให้นำมาแลกเนื้อทองคำฝังเพชรครับหรือรับเป็นเงินสด 60,000 บาทก็ได้ อันเนี้ยรุ่นไหนอะ <laughs> รุ่นไหนอะนะคุณพอลอาจารย์ครับอยากรบกวนเรียนถามหลวงปู่วิเวียน วัดดวงแขครับผมนะหลวงปู่วิเวียนผมเคยลงนะ ผมเคยลงเคยทำคลิปอะท่านลองย้อนไปดูใน YouTube ก็ได้นะคลิปเก่าๆเนี่ยผมเคยลงไว้ นะคุณกฤษดาผมคิดว่าจะเอาขึ้นคอ5องค์มีหลวงพ่อรวยเงินทองแสนล้านอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับ <laughs> โอ้โห อ่ะเนี่ย เงินทองแสนล้านเนี่ยหลวงพ่อล้านเนี่ยหลวงพ่อล้านนะท่านอยู่ทางใต้นะหลวงพ่อรวยพ่อรวยนี่หลายองค์นะครับนะหลวงพ่อเงินก็หลายองค์หลวงพ่อทองก็หลายองค์หลวงปู่แสนก็มีนะท่านก็เลือกเอาฮะนะครบ ผมว่าครบอ่ะนะท่านจะเอาองค์ไหนอ่ะมีหมดอ่ะที่ท่านบอกมาเนี่ยทั้งรวยเงินทองแสนล้านเนี่ยมีหมดอ่ะ ท่านรู้ไม่รู้ <laughs> มีหมดทุกองค์นะท่านใส่นะท่านนี่มีความคิดดีนะ มีความคิดดีอ่ะ นะ มีแต่ว่าเขาทำเป็นโปสเตอร์นะแต่ท่านนี่คิดจะแขวนใส่คอเลยนะ นี่ดีเหมือนกันนะเป็นเส้น5องค์นะ มงคลดีเหมือนกัน คุณ จิตรธร เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่นิ่มกับเหรียญฉลองอายุ95เหรียญไหนอนาคตน่าจะนิยมมากกว่ากันมีคนละอย่างนะฮะ คนละอย่างนะเหรียญหลวงปู่นิ่มเนี่ยผมมีอยู่นะรุ่นแรกอะนะเป็นเหรียญนะเหรียญธรรมดาสามัญมากเลยนะแต่ว่านะเหรียญของรุ่นหลังเขาเนี่ยฉลองอายุ95เหรียญเขาสวย นะเหรียญเขาสวย นะแต่ว่านะผมบอกให้นะครับก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเหรียญใหม่ยังแพงกว่าเหรียญเก่าก็มีนะ แล้วแต่ท่านนะแล้วแต่ท่านจะเล่นนะเก็บของเก่าไว้บ้างก็ได้หรือจะเก็บของใหม่แล้วแต่ท่านนะครับ คุณสมานเหรียญอ๋อเหรียญสำเภาเศรษฐีเนื้อทองแดงรมดำรายการ 6.30 จะอยู่ในรายการลุ้นโชคใครเปิดเจอเลข111ให้นำมาแลกเนื้อทองคำฝังเพชรครับหรือจะรับเป็นเงินสด 60,000 ก็ได้ฮะ นะเหรียญสำเภาเศรษฐีนะของ หลวงปู่บุตรดาฮะหลวงปู่บุตรดาที่เขาเปิดจองเนี่ย นะคุณศักดิ์สวัสดี อาจารย์นุชาสวัสดีครับเวลาอาจารย์ครับขอความรู้หน่อยครับหลวงพ่อเอีย ด้านหลังพระครูวรธรรมกิจ น่าเก็บหรือเปล่าครับขอบคุณครับนะเก็บได้ครับนะเก็บได้ก็น่าเก็บนะฮะคุณกฤษดาที่รักสวัสดีครับเอาละฮะวันนี้1ชั่วโมงเต็มฮะกับรายการนะมีเรื่องราวแบบนี้ทุกวันนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ภาคกลางคืนอย่างนี้กลางคืนทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มเราก็มานั่งพูดคุยแบบนี้นะน้อยมากนะอยู่ที่เราติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แต่รายการผมเนี่ยส่วนใหญ่จะไปดูย้อนหลังกันเยอะ นะดูย้อนหลังกันเยอะนะครับนะแฟนรายการแต่ละวันเนี่ยยอดรวมแล้วนะครับยอดรวมแล้วก็หลักพันนะถ้าพูดถึงหลักพันนะผมจัดรายการสดแบบเนี้ยหลักพันเนี่ยพันทุกวันนะฮะ สองเวลาเนี่ยหลักพันทุกวันนะสองเวลาท่านคิดดูถ้าทำเมื่อก่อนผมทำนิตยสารพระนะ นิตยสารพระเนี่ย นะพิมพ์10,000นะฮะพิมพ์10,000เล่มนะคืนกลับมา 5,000 นะพิมพ์ 7,000 คืนกลับมา 6,000 นะพิมพ์ 3,000 นะคืนกลับมาเกือบ 3,000 นะนี่นะระยะหลังเป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้แล้วเดือนหนึ่งอ่ะท่านคิดดูนะนิตยสารเนี่ยเดือนหนึ่งตอนนี้นิตยสารพระนะถ้าใครพิมพ์เดือนละ10,000เล่มนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว ถือว่าสุดยอดนะเดือนละ10,000เล่มเนี่ย นะยังไงก็ต้องมีตีกลับแล้วท่านคิดดูเดือนหนึ่งนะเอาสมมุติว่า พิมพ์10,000เล่มเดือนหนึ่ง10,000เล่ม นะไปอยู่ตามคนที่เขาซื้ออ่านเนี่ย ให้มากๆเลย 6,000 นะ 6,000 เล่มคืน 4,000 อ่าน 6,000 เดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งน่ะจะเห็นเนี่ย 6,000 เนี่ยเดือนหนึ่งแต่รายการแบบเนี้ย เห็นทุกวันฟังทุกวันดูทุกวัน มันดีกว่า หรือเปล่าแล้วครับนะท่านคิดเองได้นะแบบเนี้ยท่านคิดว่ามันดีกว่าหรือเปล่ากับการที่นะจะไปดูหนังสือ1เดือนกับดูรายการสดแบบนี้นะคนติดตามนะเป็นพันนะหลักพันเนี่ยเช้าเย็นเนี่ยหลักพันทุกวันเนี้ย นะ ใครที่ คิดว่านะเป็นนักสร้างแล้วจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผมว่านะท่านก็ดูเอาแล้วกันว่านะท่านจะเลือกการโฆษณาประชาสัมพันธ์แบบไหนในสถานการณ์ปัจจุบันฮะ ท่านก็ต้องดูนะฮะว่านะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันบีบกันเหลือเกินนะครับคนที่ทำหนังสือก็ต้องมีออนไลน์ด้วยนะถ้าไม่มีออนไลน์ก็อยู่ลำบาก ผมบอกเนี่ยตั้งแต่ผมทำนะผมออกจากหนังสือพิมพ์รายวันมาปี56ผมมาทำเพจนะทำเพจเนี่ยท่านรู้ไหมเหนื่อยมากนะมีคนดูมีคนกดไลค์กดแชร์เนี่ยไม่ใช่64แบบที่ท่านดูนี่นะเมื่อก่อนเนี่ยนะมีคนดูอยู่8คน นะ3คน5คน8คน3คน5คนกว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ย ตั้งแต่ปี56ปีนี้64อ่ะท่านคิดดูนะยังไม่ไป ไหนอะไรยังไงเท่าไหร่เลยนะ YouTube เนี่ยผมเปิดปี56เหมือนกัน YouTube ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ นะ 80,000 กว่า 80,000 กว่าเนี่ยบางคลิปมีคนดูอยู่พันต้นๆบางคลิปมีคนดูอยู่เป็นแสนบางคลิปอยู่ที่หลักหมื่นแต่ตอนหลังๆเนี่ยนะครับ YouTube อ่ะ นะคนเริ่มลดลงเพราะว่าแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนนะทางเพจมันดูง่ายกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนแพลตฟอร์มจาก YouTube มาดูเพจเยอะนั้นเนี่ยเวลาที่ลงคลิปในเพจไปคนจะดูมากกว่าใน YouTube นะเพราะว่านะจำนวนคนเนี่ย นะไม่เหมือนกันนะฮะมันคนละแพลตฟอร์มนั้นนะแต่ว่าถ้าคนที่ผมลงคลิปไปลงอยู่ใน YouTube คนดู 2,000 ลงในเพจคนดู 5,000 รวมกัน 7,000 แล้วนะ 7,000 นะฮะ แล้วคนที่ดูเรื่องพระเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ชอบเรื่องวัตถุมงคลอยู่แล้วฮะ นั้นก็ตรงจุดเป้าหมายนั้นเนี่ยผมฝากทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะในการด้านการประชาสัมพันธ์หรือการติดตามนะครับท่านไม่ตกกระแสแน่นอนถ้าท่านติดตามรายการทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews หรือ YouTube Kampeenews นะ1ชั่วโมงเต็มๆเรามานั่งพูดคุยกันแบบนี้วันนี้นะฮะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ1ชั่วโมงนะก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะส่งดาวมาเป็นกำลังใจนะขออ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดลบันดาลให้แฟนรายการผมทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้ผ่านวิกฤต นะนี้ไปให้ได้ด้วยกันพร้อมกันแล้วข้อสำคัญขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานมั่นคง ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกท่าน